คุณคิดว่างานก่อสร้างมันเบาเหรอคุณเป็นเสมียนหรือไงนะ เอองานก่อสร้างคุณเป็นเสมียนเหรอมันไม่ใช่ไงคุณก็ต้องไปแบกหามแบกถังปูนนะครับเออไปยกเหล็กนะไปยกทำนู่นทำนี่ เออมันไม่หนักเหรอมันก็ไม่ได้ต่างกันกับงานช่างใหญ่หรอกเพราะเผลอหนักกว่าด้วยเพราะว่าคุณต้องทำเต็มที่เพราะอะไรเขาจ้างคุณมา ใช่ไหม อืมอยู่ที่ช่างใหญ่เนี่ยคุณจะตื่นสายเขาก็ไม่ว่าเอออ่ะตื่นสายนู่นนี่นั่นเขาก็ไม่ได้มีปัญหาหรอกนะคุณจะก็ทำไป เอออ่าอาจจะว่าอ่าทำกิจวัตรประจำวันดูนะก็ไม่ว่ากัน เออแต่เวลาคุณทำงานคุณก็ทำเต็มที่ไม่ใช่ว่าคุณทำอ่าเรื่อยๆมาเรียงๆอย่างเงี้ย นะ ทำไปทำมาเอ้าสงสัย เออแต่ พอมีปัญหาไม่ไหวแล้วอยู่กับช่างใหญ่ไม่ไหวแล้วเว้ยปวดโอ้โหไม่หนักหนักงานหนักงานหนักไม่ไหวออกดีกว่าอยู่ไม่ได้เนอ นะพอพอออกไป ก็ไปทำงานเอ่อทำงานช่างอีกเหมือนเดิม เอ้าแล้วอยู่งานข้างนอกนั้นมันไม่เหนื่อยเหรอมันไม่ปวดหลังเหรอเออหรือยังไง เออ หรือเป็นแบบไหน เห็นไหม ใช่อันนี้เราไม่ว่านะถ้าคนเราป่วยอ่ะแอดไม่ได้พูดเลยนะถ้าคนป่วยจริงเนี่ยแล้วไม่มีปัญหาเลย แต่มันย้อนแย้งตอนที่ออกไปข้างนอกไงเออไปอยู่ข้างนอกแล้วไปทำงานอ่าทำงานเนี่ยอันนี้แหละมันย้อนแย้งว่าถ้าคุณป่วยคุณก็พักไปสิคุณก็อย่าไปทำงานแบบนั้น เออไปทำงานเบาๆนะ เออนั่งไลฟ์อยู่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นมันจะมันจะโอเคกว่าเพราะว่าคุณก็ต้องบอกว่าเอ้ยผมไปทำไม่ไม่ไหวนะเออผมลำบาก แต่คุณออกไปคุณยังไปทำงานที่อื่นนะงานหนักเหมือนเดิมเอองานหนักเหมือนเดิม มันก็ดูแล้วมันย้อนแย้งมันย้อนแย้งมันหลายๆเคสแล้วมันเราก็เห็นอยู่ไม่ใช่ไม่เห็นนะเราเห็นประจำ เออเราก็ถึงว่าโอ้ นะ มันก็จะเป็นทำนองนี้ตลอดฮิตยอดฮิตมากนะป่วยเนี่ยเออป่วยปวดหลังเมื่อยไม่ไหวโอ้ทำงานเออเหมือนกับ เหมือนกับอ่าอะไรเขาใช้เป็นแบบทาสหรืออะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกแล้วว่าแกก็บอกว่าไม่ได้ใช้แบบนั้นคุณเหนื่อยคุณก็พักได้เขาไม่ได้ว่านี่ ใช่ไหมคุณไม่ต้องไปทำตลอดก็ได้เหนื่อยคุณก็พัก เออหายเหนื่อยก็มาทำต่อ เออเวลาไปไหนมาไหนก็บอกเขา เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะชอบมากที่สุดก็คือตามอ่าพูดง่ายๆตาม ตามแบบที่เราทำงานกันมาแบบไอ้ อ่าอะไรนะครับแบบก็คือว่า จะไปไปไหนมาไหนใช่ไหมก็ต้องบอกลูกพี่เขา อ่ะ พี่ลูกพี่เดี๋ยวผมเข้าน้ำก่อนนะอะไรเนี้ยเห็นไหม เออเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนะ อันเนี้ยเขาจะโอเคมากที่สุดถ้ามีลูกน้องแบบนี้ก็คือไปไหนมาไหนก็บอกกันเออจะป่วยก็บอกลูกพี่ผมป่วยนะวันนี้ผมมาไม่ได้นะโอ้ผมเนี่ยมีปัญหาเดี๋ยวผมจะไปหาหมอหน่อยอันนี้เขาไม่ได้ว่าเลยนะไม่มีใครเขาก็ว่าหรอกเรื่องแบบนี้นะครับถ้าคุณป่วยจริงเขาไม่มีใครปัญหา เออเขาไม่ว่าแต่เราจะตัดตำหนิคนที่ว่าป่วยไม่จริงนะ นะ วันนี้วันนี้อ่าเมื่อคืนเนี่ยหากูเมาเหล้าแห้งว่ะ <laughs> เมา นะไปไม่ไหวเมาเออแห้งทำงานไม่ไหว เออ นะเหมือนอยู่ที่ทำงาน เดินมานะ เข้าไปในคลินิก โผล่เข้าไปเนี่ย เออ คือพูดง่ายว่ายังไม่ทันเห็นหน้าอ่าคนไข้เลยหมอก็บอกว่าเอ้า วันนี้จะเอากี่วันล่ะเห็นไหมเออขอใบแพทย์ขอใบแพทย์วันนี้จะเอากี่วันล่ะเขาไม่ต้องดูเขาไม่ต้องดูอาการเขารู้เขารู้จักเลยว่าคนนี้มาแล้วเนี่ยเขาต้องมาขอใบแพทย์ เห็นไหม เออเขาเรียกว่ามันป่วยไม่จริง เออป่วยไม่จริง เออแล้วแล้วป่วยแบบนี้นะเขาไม่ต้องการอยู่การยาใดๆทั้งสิ้นยาก็ไม่ต้อง เออถ้ามีใบแพทย์แล้วจบเลยหายนะ เออเห็นไหมมันจะใช้วิธีนี้ เออการทำงานก็ใช้วิธีนี้อันนี้ก็เหมือนกัน เออถ้าคุณจะบอกว่าเอ้ยป่วยนะไม่มีใครเขาว่าเลยเอาจริงไม่มีใครเขาห้ามเลยว่าเออคุณจะไม่คุณจะป่วยไม่มีใครเขามีปัญหาคุณบอกเขามาเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปหาหมอหน่อยนะผมไม่สบายอย่างเงี้ย เชิญเลยตามสบายเลยนะครับเขารู้อยู่แล้วใครใครเขาจะใจจืดใจดำนะครับ ก็เกินไปเออคุณป่วยคุณก็พักผ่อน อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วมีปัญหาก็โทรคุยก็บอกไลน์ไปบอกลูกพี่ก็ได้บอกลูกพี่ผมไม่ไหวผมขอนอนพักหน่อยนะผมต้องกินยาเหมือนไม่ไหวเลยเนี่ยเอออาการไม่ดีเออก็บอกเข้าไป เขาก็ไม่มีปัญหาเลยอย่าอย่าให้เขาไปเดาเอาเอง อย่าให้เขาไปเดาเอาเองหรือให้เขารอคำตอบ นะ อันนี้แหละ เอฟ ซี เออแอดว่ามันมันไม่ได้มีอะไรเลยนะบอกตรงนะอืม ใช่นะครับผมเออ คือ คือเหมือนเหมือนเหมือนอะไรอ่ะเหมือนกับเขาคือสูงสุดแล้วไงเหมือนอยู่ในมันเหมือนกับแบบถึงจุดอิ่มตัวแล้วมั้งหรือยังไงเนี่ยถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็เลย ก็เลยเอ๊ะ ถอยถอยออกมาเออจะเริ่มไม่ไหวก็คือถอยมาคือคนเราจะถอยหรือยังไงเนี่ยเราก็ต้องมีเหตุผลคุยกัน เออบอกเออฉันจะถอยมาละทุมไม่ไหวนะร่างกายผมไม่ค่อยดีผมอาจจะมาอยู่เนี่ยเออสักพักหนึ่งออกมารักษาตัวเองบ้างแล้วก็มาดูแลอ่าครอบครัวตัวเองแล้วก็มา อ่าทำนู่นทำนี่ในที่ของตัวเอง บอกเขาไปตรงเดี๋ยวผมมีงานหนักๆหรืองานอะไรเนี่ยลูกพี่บอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะไปช่วย แต่ช่วงนี้ผมขอไปทำงานของผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุยกันแบบนี้มันน่าจะจบ เอฟ ซี เออคุยด้วยเหตุและผลเขาไม่ได้ห้ามหรอกเอาจริงๆอืม นะ แล้วทุกคนก็จะสรรเสริญในในคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาอ่าคุณก็จะพูดง่ายๆว่าตรงไปตรงมาเอาง่ายๆเออแล้วคนเขาก็จะเข้าใจเรื่องตรงนี้แต่ไม่ใช่ว่า เออไม่พอใจกูไปละนะเออกูเซกูบายละกูไปก่อนนะเอออย่างเงี้ย แล้วคนอื่นเขาไม่ได้รู้เรื่องว่าเอ้ยคุณไปเพราะสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเขาก็ต้องคิดไปทั่วคนไหมถูกไหมเขาต้องคิดไปทั่วที่ว่าเอ้ย เอ้ยมันไปเพราะอะไรมันโกรธกูเปล่าวะเออมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องคิด นี่แหละ เอฟ ซี เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะคิดยังไงจะทำอะไรยังไงแบบไหน แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะมันเป็นแบบนี้ เออเขาไปไปไหนมาไหนก็ไม่ได้บอกกันเนี่ยแหละคือประเด็นทำให้เขาคิดไปเองล่วงหน้าด้วยเขาไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นอะไรคุณไม่สบายจริงหรือไม่หรือเออคุณเป็นอะไรคุณไม่พอใจกันหรือเปล่าหรืออะไรคุณต้องพูดหมด ต้องคุยอธิบายเลยไม่มีปัญหาถ้าเราคุยกัน ทุกอย่างมันจบที่การคุยกันน่ะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ยมันจบที่การคุยกันเท่านั้นถ้าพอคุยกันมันรู้เรื่องมันก็จบมันไม่มีอะไรแต่จะให้ไปอึมครึมต่างคนต่างไม่พูดจาไม่สนใจ ว่าไปโพสต์นู่นนี่นั่นนะครับเออไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้มานะ แล้วแล้วก็ไปสรุปกันเองไปเข้าใจกันผิดอะไรเงี้ยทั้งสองฝ่ายมันก็ผิดกันไปด้วยกันแอดว่า เอาจริงๆ คือใหม่ๆเนี่ยแอดพูดได้เลยว่าแอดแอดไม่รู้หรอกว่าเขาเข้ามาเนี่ยจุดมุ่งหมายอ่ะมันมีอยู่แล้วในใจของเขาแต่ละคน เอาจริงๆจุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของเขาอ่ะที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามาหาช่างใหญ่เขามีจุดมุ่งหมายในใจของเขาแล้ว เขาตั้ง ต้องตั้งปักหมุดไว้แล้วนะ เออพอเวลาเขาได้ เขาได้ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ เขาได้ตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าเออจะได้ประมาณเท่านู้นเท่านี้พอเขาได้สมอ่าสมสมมติว่าเขาได้ไปแล้ว เขาก็เริ่มถอยแล้ว เริ่มเริ่มทำอิดออดเริ่มไม่ไหวเริ่มนู่นนี่นั่นเริ่มอ่ามีปัญหาสร้างประดงประเด็นทำนู่นทำนี่เห็นไหม เออเพราะอะไรล่ะเพราะเขาสมหวังแล้วไง เอฟ ซี เขาสมหวังแล้วเพราะว่าเขาได้ทุกอย่างแล้ว มันก็เลยถึงจุดอิ่มตัว จุดอิ่มตัวก็ต้องถอยแทนที่จะเดินหน้าไปกลับถอยหลังนะครับถอยหลังเริ่มถอยหลังออกห่าง เออเนี่ย เอฟ ซี ก็ถ้าใครหนักอ่ะพูดง่ายๆถ้าใครไม่ไหวก็ก็คุยกันก็ถอยสิก็คือก็พักไง เออทำงานก็คือถ้าถ้ามันหนักมากก็พักไป เออไม่มีใครเขาทำจนกระทั่งเป็นลมอยู่ในคางานอย่างนั้นก็คงจะไม่ไหวถ้าเป็นแบบนั้นก็คงไม่เอาก็ต้องถอยสิถ้าคิดว่าคุณทำไม่ไหวหรือคุณไปเจ็บป่วยก็ไปรักษา ถ้าป่วยจริงไม่ได้มีปัญหาไม่มีใครเขาว่าเลยใครก็จะไปเอาคนป่วยมาทำงาน มันไม่ใช่ไง ถ้าป่วยก็ก็ต้องไปรักษานะครับป่วยก็ต้องคุยกันก็บอกเอ้ยผมไม่ไหวนะผมอ่าขอพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาหมอไม่มีใครเขาว่าเลยบอกเขาตรงๆไปอย่างนั้นแหละนะเหมือนกับเราทำงานอ่ะ เหมือนทำงานที่บริษัทน่ะ เขาก็ต้องถามเราเป็นเพราะอะไรเขาก็ต้องรู้เราเอ้ยอยู่ๆคุณหายไปเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่แจ้ง โทรศัพท์ก็มีคุณทำไมไม่แจ้งผมเนี่ยเขาก็จะถามอย่างเงี้ยประจำ ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเราเคยเราถึงพูดเนี่ย แอดเคยผ่านประสบการณ์เรื่องพวกนี้มาอยู่แล้วทั้งทั้งเป็นลูกพี่เขาก็เป็นนะเป็นลูกน้องเขาก็เป็นแล้วก็ผ่านมาหมดแล้วเราถึงรู้ว่า อ่าการที่เราจะปฏิบัติตัวยังไงเนี่ยให้มันสมกับที่เราทำงานร่วมกันเราก็ต้องบอกกล่าวไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครหรือเป็นลูกน้องก็ช่างถ้าเขาอยู่หน้างานลูกพี่ไม่ไหวลูกพี่เดี๋ยวไปหาหมอเราก็ต้องสั่งลูกน้องไว้เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหาหมอหน่อยวะกูไม่ไหว เออมึงทำกันไปก่อนมีอะไรทำบ้างก็สั่งงานไปแล้วก็ทำแล้วก็เราก็ถอยออกมาแล้วก็ไปไปหาหมอเหมือนกันกับลูกพี่ เอ่อถ้าเราจะไปไหนเราก็บอกลูกพี่ว่าโอ๊ยผมไม่ไหวนะผมขอพักก่อนเออผมขอพักก่อนแล้วก็ ให้ อ่า ผมขอไปหาหมอไปรักษาตัวก่อนนะไม่ไหวหรือบอกตรงๆเลยว่า เดี๋ยวผมขอไปปฏิบัติอ่าหน้าที่ อ่าดูแลหรือไปสร้างคอกนู้นทำตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอสักพักนึงเดี๋ยวผมอ่าจะมาช่วยใหม่ มันดูดีกว่าคำพูดแบบเนี้ยดูดีกว่าเอาจริงๆฟังแล้วมันดูดีกว่าฟังแล้วเข้าใจ คืออย่าไปหักพ้าด้วยเข่า <laughs> เอออย่าไปพูดให้มันเสียน้ำใจกัน แต่ก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ไอ้ เอฟ ซี แต่ก่อนก็ไม่ได้มีปัญหาสมัยก่อนนะครับก็ไม่ได้มีประเด็นไม่มีปัญหาแต่ตอนหลังๆแอดก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไรยังไงเออ